ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DK AutoGarage แหล่งรวมรีวิวรถใหม่ล่าสุดทั้งในไทยและต่างประเทศ ก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวรถกระบะรุ่นพิเศษที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Isuzu D-Max Blade สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษที่เสริมความหรูหรา สปอร์ตและแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานอย่างชัดเจน Isuzu D-Max Blade สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น สีตัวถังดำเงาที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เสริมด้วยกระจังหน้าโครเมียมรมดำดีไซน์ใหม่ กันชนหน้าแบบสปอร์ตและไฟหน้าเลดที่คมชัดล้ำสมัยมีการตกแต่งด้วยโทนสีดำรอบคันตั้งแต่กระจกมองข้าง มือจับประตูคิ้วล้อและล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายพิเศษที่ออกแบบมาเฉพาะรุ่น Blade เท่านั้นด้านท้ายรถยังมาพร้อมชุดไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย ตกแต่งด้วยโลโก้ Blade ที่ชัดเจนเพื่อบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ ภายในห้องโดยสาร Isuzu D-Max Blade สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้หรูหรามากยิ่งขึ้น เน้นวัสดุพรีเมียมและโทนสีดำสปอร์ต เบาะนั่งหุ้มหนังแท้เดินตะเข็บด้ายสีเงิน หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุแบบ Soft Touch เพิ่มความนุ่มนวลในการสัมผัส มาตรวัดแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่อ่านง่าย พร้อมหน้าจอมิดแสดงข้อมูลครบถ้วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย เพิ่มความรู้สึกเร้าใจในการขับขี่ ด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max Blade สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองทันใจและนุ่มนวล นอกจากนี้ยังมีโหมดขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ที่เลือกได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางดำทางฝุ่นหรือเส้นทางออฟโรดก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนก สอง ชั้นพร้อมคอยล์สปริงและช็อคอัพแก๊ส ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการบรรทุกหนัก แต่ยังคงความนุ่มนวลและมั่นใจในการเข้าโค้ง ระบบความปลอดภัยใน Isuzu D-Max Blade สองพันยี่สิบห้า ก็จัดเต็มไม่แพ้กันมาพร้อม Isuzu Advanced Driver Assist System หรือ เอ ดี เอ เอส ที่ใช้กล้องคู่ Dual Camera ตรวจจับวัตถุรอบคันเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน รวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตาและเตือนขณะถอยหลัง เพิ่มความมั่นใจทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา สิ่งที่ทำให้รุ่น Blade แตกต่าง คือการผสมผสานความสปอร์ตและหรูหราที่ลงตัว เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล รวมถึงยังตอบโจทย์คนที่ชอบความพรีเมียมไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี ระดับกลางภายในเงียบขึ้นจากการปรับฉนวนกันเสียงรอบคัน ทำให้การโดยสารนั่งสบายยิ่งกว่าเดิม และยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา ช่วยสร้างบรรยากาศการเดินทางที่ดีให้กับทุกคนในห้องโดยสาร สำหรับคนที่มองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่ทนทาน แต่ยังมีสไตล์เฉพาะตัว Isuzu D-Max Blade สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ทั้งในด้านดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่แรงพอตัวเทคโนโลยีที่ทันสมัยและระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัว นี่คือรีวิวเต็มรูปแบบของ Isuzu D-Max Blade สองพันยี่สิบห้า จาก DK AutoGarage หากใครอยากติดตามข่าวสารรถใหม่ รีวิวเจาะลึกและข้อมูลอัปเดตในวงการยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ